วันนี้เรามาแค้มปิ้ง ต้องเอาชีวิตรอดกลางป่า <laughs> อยู่กับสายงานรถดำนะฮะ เราก็จะต้อง หุงหากินกันเอง ดีนะวันนี้ แฟนน้องบอลเข้ามาด้วยแล้วก็ซื้อข้าวมาเผื่อนะครับ แต่เรา กินข้าวอย่างเดียวไม่พอ เราชอบมาม่าด้วยนะฮะ ติดไฟกันนิดนึง ถ้ามีปิกนิกนี่สบาย เพราะว่า เราจะไปอยู่ที่ไหนเราก็ไม่ต้องกลัวอดตายหรอก แต่เราต้องซื้อ มาม่าซื้ออะไรตุนไว้ด้วยนะ ตอนนี้กำลังฮิต เป็ดพะโล้ <laughs> เพราะว่าเป็ดพะโล้เนี่ยรู้สึกว่ากินแล้วมันได้รสชาติ เรา จะใช้รสเป็ดพะโล้ กินกับข้าว นี่แหละ ถ้าอยู่กลางป่ากลางดงกลางเขามีปิกนิกลูกหนึ่งแล้วก็หา กระทะไว้ลูกหนึ่งก็แจ่มละ โอ้โห ยังมาทันไรตัวแมลงลงไปละ ไม่เป็นไร
โปรตีนครับพี่
โปรตีนสูง จัดเลย อย่าเข้ามาวุ่นวายในกระทะดีนะ แค่นี้แหละ เราก็ จะได้มาม่ากิน ปิกนิกอย่างเงี้ย ถ้ามันไม่มีลมเนี่ย มันโอเคนะ แต่ถ้าลมแรงๆเนี่ย มันไม่โอเคเท่าไหร่ เพราะว่า มันสู้ลมไม่ได้ เพราะว่ามันเป็นเหมือนแก๊สไง แต่ถ้ามันไม่มีลมนะ โอ้โห มันสบายเลยแจ่มเลย พูดง่ายๆว่าถ้าเรา จะไปอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่ เราสามารถต้มมาม่ากินได้ ทีแรกผมคิดว่าจะหาอินเวอร์เตอร์หม้อแปลงไฟที่พลังวัตต์ถึง 3,000 กว่าวัตต์อย่างเงี้ย แล้วก็ซื้อ กาน้ำร้อน แต่กาน้ำร้อนเนี่ยมันกินไฟเยอะมาก ซึ่งหมายความว่าอินเวอร์เตอร์บางทีมันจะพังซะก่อนทนไม่ไหวนะครับ ก็เลยคิดว่า ซื้อเตาแก๊สปิกนิกแบบกระป๋องเอาดีกว่า ชุดนี้ก็290กว่าบาท 295 ก็ใช้ได้นะ มันก็จะมีแก๊สอยู่ตรงนี้ แก๊สก็3กระป๋อง119บาท แก๊สมัน3กระป๋อง119บาท ใช้ได้นาน ถ้าต้มมาม่านี่ก็ได้เป็นร้อยครั้งอ่ะพูดง่ายๆนะครับ คุ้ม พูดง่ายๆว่าเราไปที่ไหนเราก็สามารถทำกับข้าวได้ ขอให้เรามี กระทะ ขอให้มีน้ำมันนู่นนี่นั่น แต่ว่า ผมเนี่ยรถผมเนี่ยผมเดินทางแล้วก็ มันไม่เหมาะกับการพกน้ำมัน หรือว่าพก ของกินที่มันเป็นของคาวของสดอะไรอย่างเงี้ย ก็เป็นมาม่าหรือว่าพวก บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปอะไรเงี้ยซื้อทิ้งไว้นะครับ แล้วหิวเมื่อไหร่เราก็ ต้มน้ำกินได้เลย มันก็ช่วยประทังชีวิตไปได้นะ แต่ว่า พอมันหมดเราก็เข้าเซเว่นซื้อใหม่ เริ่มเดือด เริ่มเป็นฟองแล้ว แล้วก็ได้ตัวแมลงด้วย แจ๋วเลยมีโปรตีนด้วย นี่แหละ คืนนี้เราจะแค้มปิ้งกันอยู่แถวๆนี้ เดี๋ยวจะให้ดู เราจะแค้มปิ้งกันอยู่ที่นี่นะครับโอ้โหที่นี่ก็เป็นเหมือนศาลาหมู่บ้าน นี่ครับบรรยากาศดีครับนะฮะบรรยากาศติดแม่น้ำเลยโอ้โห ต้องบอกว่าสุดแจ่มครับนะฮะบรรยากาศนี่ ติดกับแม่น้ำเลยก็ว่าได้นะครับ มีศาลาของหมู่บ้านนะฮะก็ขอบคุณศาลาหมู่บ้านด้วยนะครับ เราก็จะนอนกันที่นี่คืนนี้เพื่อนๆเราก็ นอนเต็นท์กันครับ เขาก็จะมีเต็นท์นอนกัน นี่ฮะ กางเต็นท์นอนมีพัดลมโอ้ย <laughs> แจ๋วอ่ะดูดิ ปรับอากาศก่อนให้มันเย็นใช่ไหม
ครับปรับอากาศครับ
โอ้โห
ยังอยู่ในห้องอีกสองหลังครับยังไม่ออกมาครับ
ปาดโอ้นู่นน่ะอีกสองหลังนู่นน่ะ โอ้โหแน่นอนอ่ะดูดิ นี่ครับ มีพัดลม มีเต็นท์เอ๊ะอันนี้หลายบาทอยู่นะเนี่ย อันนี้หลายบาทอยู่ นี่ อันนี้ของน้องบอล ของผมก็มีหนึ่งอันนะแต่ผมไม่ได้เอามานะครับเพราะว่าที่แรกก็เอาติดรถไว้แต่ว่าไม่ได้ใช้นานก็เลยเอาลงไว้นู่นอีกสองหลัง โอเค ก็ที่นี่แหละครับนะฮะเป็นศาลาที่เอาไว้สำหรับ ให้ พวกเรามานอนอยู่ที่นี่กันนะครับเรามาวิ่งดินกันอยู่ที่นี่แล้วก็ มาพักอาศัยอยู่ที่นี่นะครับมีน้ำอาบมีห้องน้ำอย่างดีนะครับเพื่อนๆเรารถดำก็อยู่ที่นี่กันนะครับเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปดูบรรยากาศการกินข้าวของพวกเรากันนะครับวันนี้ ชีวิตแบบง่ายๆสบายๆของเรา <laughs> ส่วนตัวผมก็อยู่ตรงนี้ครับนะฮะเปิดท้าย แล้วก็ต้มมาม่าตรงนี้เลย เดี๋ยวต้มมาม่าเสร็จก็ไปกินข้าวกันนะฮะโอ้น้ำเดือดแล้วครับนะน้ำเดือดแล้วใช้ได้ใช้ได้ ขอให้มีน้ำ <laughs> มีเตาแก๊สปิกนิกก็โอเคแล้วนะครับ ไกลละไกลละเดือดแล้ว ใช้ได้แล้ว เดือดแล้ว พอเรา น้ำเดือดเสร็จปุ๊บเราก็เอาน้ำใส่บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปของเราโอเค เอาละเดือดได้ที่แล้วครับ ดับไฟครับ นี่คือการปิดดับแล้วก็หมุนทางขวานะครับแล้วเราก็ปลดล็อกตัวนี้ออกด้วย แล้วเราก็เอาน้ำรินใส่ บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเราเลย เฮ้ยใส่ยังไงจะหกไหมเนี่ย ลืมซื้อไอ้กาแบบมารินง่ายๆนะไอ้กานี้รินยากอยู่ไม่เบาโอ้โหน้ำหกเลยครับแม่เจ้า เอาละได้ละเรียบร้อยนะครับเหลือมานิดนึงไม่เป็นไรทิ้งครับ สุดแจ่ม แล้วก็คว่ำไว้ก่อนเนาะ นะฮะแล้วเราก็ เก็บบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเราก่อน แบบนี้เลย โอเคเดี๋ยวขอวางไว้นิดนึงก่อน เอาวางไว้ตรงไหนดี ขอเอาวางไว้บนรถน้องบอลแป๊บนึงนะ วางไว้ตรงนี้ จะหกไหมไม่หกเนาะ นี่ครับเอาละวางไว้ตรงนี้ก่อน เราต้องเก็บเตาเราก่อนนะฮะ คือตอนนี้มันยังร้อนนะเราเก็บไม่ได้นะครับเราก็อาจจะขยับเอาวางไว้บนนี้ก่อนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราค่อยเอามันเข้านะครับอย่ากล่องมันเป็นพลาสติกนะอย่าเพิ่งเอา ตัวเตาเนี่ยเอาเข้าไปอยู่ในนี้นะครับแต่เราวางไว้บนนี้ก่อนนะ แล้วก็เก็บให้เรียบร้อยที่จะต้องเก็บตอนนี้ก็คือเดี๋ยวตัวแมลงมันเข้าไปอยู่ด้านในนะครับ <laughs> เพราะผมต้องนอนในรถนะครับนี่ที่นอนผม สายแค้มปิ้งนะครับไปทั่วเลยแจ๋วอ่ะเฮ้ย สุดยอดครับนี่ฮะแล้วก็ปิดประตูจึ๊บ ไปเราไปกินข้าวกันดีกว่าเนาะ ไปหาข้าวกินกันดีกว่า แชมแชมแชมนู่นครับเพื่อนๆเราก็รอนั่งกินข้าวอยู่ตรงนู้นละ เราไปกินข้าวกันดีกว่าเนาะโอ้ลืมหยิบน้ำมาเดี๋ยวไปหยิบน้ำก่อน <laughs> เราเดินไปหยิบน้ำมาครับนี่นะฮะเราก็ต้องเอาน้ำมากินด้วยนะ <laughs> เอามาวางไว้ตรงนี้เลย โอเคโหยน้ำกำลังร้อนเลยฮะสุดยอดไปกินข้าวกันดีกว่าเพื่อนๆเราก็รอกินข้าวอยู่ตรงนี้นะครับ เราก็ กินข้าวอยู่ริมแม่น้ำเลยตรงนี้เป็นแม่น้ำนะครับโอ้ย บรรยากาศดีครับ นี่ดูดิ นี่ รถดำก็จอดกันอยู่นี่นะครับ แจ๋วเลยเดี๋ยวเรากินข้าวกันดีกว่าเนาะ
โอ้คือข้าวไม่หมดวะ อะไรไม่เป็นกินในคำเดียวเอง